ครั้งแรกของโลก New Poipet ปอยเปต บวงสรวงเครื่องบินที่จัดขึ้นพร้อมกับเทศกาลสงกรานต์สุดยิ่งใหญ่ ครั้งแรกของโลก เตรียมพบกับงานสำคัญที่จะเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ของเมืองใหม่ New Poipet ปอยเปต ของคุณไปตลอดกาลนี่ไม่ใช่แค่เทศกาลสงกรานต์แต่นี่คือ พิธีบวงสรวงเครื่องบินที่จัดขึ้นพร้อมกับเทศกาลสงกรานต์สุดยิ่งใหญ่ ร่วมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์และเฉลิมฉลองไปพร้อมกัน เปิดประสบการณ์ใหม่ที่ไม่เคยมีมา ก่อนพร้อมสัมผัสการเปลี่ยนแปลงและเติมเต็มพลังให้ตัวคุณ มาร่วมสร้างความสุขและรับพรที่ยิ่งใหญ่ไป พร้อมกับเครื่องบินลำยักษ์โบอิ้ง 747 ลำแรกในหน้าประวัติศาสตร์ของเมืองปอยเปต พร้อมทั้งยนต์โฉมวงแหวนลอยฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่จะลอยอยู่เหนือน่านฟ้าเติมเต็มบรรยากาศสุดตระการตาพร้อมโชว์สุดพิเศษที่ไม่เคยมีมาก่อนในโลกนี้ ภายในงานบวงสรวงจะมีกิจกรรมมากมายให้ได้ร่วมเฉลิมฉลอง อาทิ พิธีขอฝนฉบับเฮฟเว่น 747 ตื่นตากับแสงไฟ 747 ดวงที่ส่องสว่างบนวงแหวนลอยฟ้า โดรนแปรอักษร 747 ลำ โชว์สุดล้ำกลางฟ้า พลุไฟสุดยิ่งใหญ่ 747 นัดยิ่งใหญ่ตระการตา สัมผัสปรากฏการณ์สุดล้ำ น้ำฝนระบบ RO บริสุทธิ์ ที่ดื่มได้โปรยลงมาจากวงแหวนลอยฟ้านอกจากนี้ยังสนุกสุดขีดกับจุดเล่นน้ำ 360 องศารอบเครื่องบินมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของพิธีขอฝน เพื่อสร้างพลัง 747 และเติมเต็มพลังแห่งท้องฟ้าไปด้วยกัน ที่สำคัญที่สุด งานนี้เปิดให้ทุกคนเข้าร่วมได้ฟรี line up MC DJ ระดับโลกกว่า 23 คนคือ DJ Bo DJ DUBVISION DJ RAYRAY DJ VINAI DJ WUKONG DJ BOTCASH DJ KARTY DJ SURA DJ TTINA MCBIZZO MCBOOMER DJ BUBBLEPAINT DJ BVZSERX DJ Daisy DJ H2H DJ JSCHEMA DJ KANSHRIYA DJ L33 MCMIIU DJ NEIL DJ Queen Nara DJ Sunday SUNDAE DJ Sarah Gift ให้คุณได้เป็นส่วนหนึ่งของช่วงเวลาสำคัญ มาร่วมสร้างประสบการณ์ใหม่ไปพร้อมกัน โดยงานจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 13-15 เมษายน 2568 ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 2 นาฬิกางานนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะความบังเอิญ แต่เกิดจากความตั้งใจของทีมงานที่มุ่งมั่นสร้างพื้นที่แห่งใหม่ให้ที่นี่กลายเป็น ศูนย์รวมของผู้คนและวัฒนธรรม จุดเริ่มต้นของชุมชนใหม่ที่ทุกคนสามารถมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งไปด้วยกันสนใจสำรองที่นั่ง VIP ได้ที่ The Concert Application หรือ add ไลน์ที่สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Heaven 747 สงกรานต์ Festival ปอยเปตหรือปอยแปดเขมร ปะไว เป็นเมืองชายแดนไทยกัมพูชาตั้งอยู่ที่เทศบาลปอยเปตจังหวัดบันทายมีชัย ประเทศกัมพูชาอยู่ติดกับอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วประเทศไทยตัวเมืองมีบ่อนกาสิโนเป็นจำนวนมาก รวมทั้งยังเป็นที่ตั้งกาสิโนที่มีขนาดใหญ่และใกล้ประเทศไทยที่สุด มีนักท่องเที่ยวชาวไทยเป็นผู้ใช้บริการหลัก ประชากรเมืองปอยเปตเพิ่มขึ้นจาก 43,360 คนในสัมมโนพ.ศ. 2541 ไปเป็น 89,549 คนในสัมมโนพ.ศ. 2551 ทำให้เป็นเมืองที่มีประชากรมากเป็นอันดับ 4 ซึ่งมากกว่าเมืองพระศรีหนุและศรีโสพล